จ้า ปลาแดกบองนะจ้าเด้อสนใจทักแชทนะจ้าเนาะกระปุกละจักบาทจ้าแม่ค่ะ
สามสิบ
กระปุกละสามสิบจ้า
ปุกหน่อยยี่สิบยี่สิบบาทเท่าไหร่
ฮะ
ยี่สิบปุกเล็กๆเนี่ย
ยี่สิบติ อืม
ปุกใหญ่ก็นี่ก็สี่สามสิบ
เชิญมาอุดหนุนนะจ้าเนาะช่วงนี้บ่มีรายได้กันพากันบองปลาแดกขายเนาะพี่น้องเนาะ อืมกระปุกละยี่สิบบาท เก็บคนหลดอ่ะ ปลาแดกบองปลาร้าบองแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ กระปุกละยี่สิบบาท
อืม
นี่ อุ้ย ขอบคุณนะเต
อ๋อ อันนี้เอา หาหา พอดีๆมาใส่
ปลูกก็ดีๆบ่มี ตั้งไว้แล้ว
ใส่ไปใส่ตู้เย็นไว้เลย
ปลาแดกบอง เนี่ย ใส่ตู้เย็นไว้กินได้โดนได้อพี่น้องเนาะ
อืม
อุ้ยมันจะแซ่บแต่ปลาแดกบอง แม่ค่ะขายปลาแดกบอง <laughs> บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ